จับหัว จับหู จับไหล่ ไข่หนึ่งใบกลิ้งตกจากเขา พอตกถึงเรามันก็แตกดัง หนึ่งใบหนึ่งใบ อ่าไข่ห้าใบกลิ้งตกจากเขา พอตกถึงเรามันก็แตกดัง ห้าใบ ไข่สิบใบ กลิ้งตกจากเขา พอตกถึงเรามันก็แตกดัง ครบสิบหรือยังคะ ครบสิบแล้วทำเมนูอะไรนะไหนใครรู้บ้าง วันนี้คุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆทำไข่เจียวหมูต่อไปนี้หนึ่งกระทะเด็กตาม อ่าต่อมาเป็นตะหลิว จานอ่ามีจานมีถ้วยแล้วก็มีส้อมต่อมามีไข่ไก่ มีไข่ไก่เยอะแยะมากเลยเหมือนที่เราร้องเพลงไข่กี่ใบคะ อ๋ออันนี้ไข่หนึ่งใบ อ่าต่อมาหมูสับโอเคและนี่ก็คือเครื่องปรุง เครื่องปรุงรสด้วยมีน้ำมันด้วยเอาไว้สำหรับทำอะไรคะอ่าสำหรับทอดอาหาร อ่ะไปน้ำมันตาม เบาๆนะ เบาๆนะ อีกนิดนึง โอเคอ่าวางช้อน โอ้สวยจังเลยไม่แตกเลยปรบมือให้ต้นมอน อ่าโอเคค่ะ โอ้สวยเหมือนกันทั้งสองคนเลยปรบมือให้ภูผาด้วย โอ้ เอ๋ อ่ะปรบมือให้เจสสิก้าด้วย โอเคหลังจากนั้นเราตีไข่เสร็จแล้วทำยังไงนะต้นมอน เราจะต้อง ยังยังไม่ใส่กระทะเลยเรายังไม่ได้ปรุงรสเลยอ่าเราต้องใส่เครื่องปรุงรส อันนี้เป็นซอสที่สำเร็จมาแล้วแม่ครูจะใส่ลงไป นิดเดียวนิดเดียวหนึ่งช้อนนิดเดียว ไข่มันก็เหนียวไงลูกเพราะว่ามันติดผสมกันแล้ว ประมาณนี้ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ โอเค นั่งลงแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ อ่า แล้วก็คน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  อยากตีมั่งเหรอ อ่า ต่อไป เดี๋ยวจะใส่หมูสับ ใครอยากใส่หมูสับนะ อ่ะอันดาออกมา ตัก อ่าเด็กๆอ่าหนึ่ง ต่อไปเท่าไหร่คะสอง ต่อไป โอเค สามช้อนก็พอแล้วอ่ะตบมือให้ดัง กัปตันใหญ่กัปตันใหญ่มานี่เร็วกัปตันใหญ่คนต่อไป อ่า ต่อไปเราจะผสม ผสมหมูสับให้เข้ากันอ่ะทำสิ โอเค ใช่ใช่ อ่าโอเคตบมือให้กัปตันใหญ่ด้วยโอเคอ่ะต่อไปจะมาถึงขั้นตอนสำคัญตอนนี้เปิดเตาแล้ว เด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะ โอ้แสดงว่ากระทะร้อนหรือยัง โอเค นี่ให้พีทเท ไปขอดูกิน อ่า โอ้น่ากินจังเลย อ่า โอเคปรบมือให้พีทด้วย ใครอยากกินไข่ ได้ อร่อยไหมคะ
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the dairy o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the dairy o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow.